อันนี้ดูแถลงถ้าผมพูดแบบชาวบ้านชนิดแบบสวยหรูนะ ประมาณว่าอะไรนะ จะแก้ปัญหาเรื่องสภาล่มให้ได้อะไรประมาณนี้
ครับ
สภาล่มบ่อยๆ แต่คุณปฏิวัติปฏิพัฒน์ก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วมันคือเกม
ครับ
ไอ้ขี้เกียจเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่ที่มันล่มไม่ล่มเนี่ยจริงๆมันเป็นเกมด้วย
ครับ
สักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
จะแก้ยังไง
การแก้แบบนี้แก้เชิงเทคนิคไม่ได้
อืม
สภาล่มเนี่ยมันเกิดจากรัฐบาลผสมที่มีเสียงปริ่มน้ำแล้วก็แตกแยกกันไม่เป็นเอกภาพ
อืม เออ
เรื่องนี้มาจากรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐธรรมนูญออกแบบให้สภาอ่อนแอมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นแก้ระยะยาวต้องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แต่ในกติกาที่มันยังเป็นแบบนี้อยู่
อืม
เราต้องหากลไกอื่น
อืม
ที่จะผมไม่ได้บอกว่าบังคับสส
อืม
ให้ต้องมาโหวตนะครับแต่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนสามารถทำงานหลายอย่างได้และไม่เสียวินัยการประชุม
อืม อืม อืม
นะแต่ส่วนจะล่มหรือไม่ล่มเนี่ยไม่ได้เป็นอำนาจของผมมันอยู่ที่อำนาจของวิปนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบของสมาชิกแต่ละท่านครับ
เออ เออ ถ้าอย่างนั้นถามกว้างๆเลยอะไรที่จะทำให้แตกต่างกว่าที่ผ่านมาเอาชัดๆเลย
ก็สามข้อนี้เลยครับสามข้อที่ทางพรรคก้าวไกลได้นำเสนอวิสัยทัศน์ของผม
อืม
ประเด็นแรกคือประสิทธิภาพ
อืม
เราต้องตั้งคำถามว่างบประมาณการประชุมวันละหลายล้านบาท ออกมาเป็นประสิทธิภาพการประชุมเท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าเราบอกว่างบประมาณภาษีนะครับอาคารหมื่นล้าน
อืม
งบประมาณประชุมหลายพันล้านออกมาเป็นกฎหมายทั้งปริมาณและคุณภาพอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่แฟร์กับประชาชน
อืม
ต้องมีตัวชี้วัดและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นให้ได้
อืมอืมคุณต้องไปทำ เค พี ไอ ชี้วัดออกมาให้ได้
ก็ผมคิดว่ามีหลายหน่วยงานวิจัยไว้แล้วครับเช่นสถาบันพระปกเกล้าหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆก็เดี๋ยวไปหยิบยืม
อ่า
องค์ความรู้นี้มาใช้
เอามาเทียบเลยว่าดีขึ้นไหม
ไม่งั้นไม่แล้วถ้าเราไม่เทียบว่าเราดีหรือไม่ดีแล้วเราจะไปดูงานที่อื่นได้ไหมฮะ
อืม
ว่าเอาเนี้ยเราขาดเรื่องนี้จะไปดูงานที่นี่แล้วเอามาใช้แล้วก็ดูงานไปเรื่อยอะครับสุดท้ายกลับมาก็บอกว่าอ๋อนี่คือไทย
อืม อืม อืม
แล้วจะไปดูทำไม
นี่กำลังพูดถึงการดูงานในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ไม่รู้ไปดูทำไมถ้าไม่เอามาเปรียบเทียบว่าเราดีเราปรับปรุงไหม
ถูกต้อง คือต้องรู้ตัวเราก่อน
อืม
ว่าเราดีไม่ดีตรงไหนประสิทธิภาพของเราต้องการอะไรในการเพิ่มเติม
อืม
แล้วหา target เนี้ยแล้วไปดูงานซะ
คุณปฏิพัฒน์เคยไปดูงานไหมเป็นสสมาสี่ปี
อ๋อเจอโควิดครับก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไปเลยใช่ไหม
ตอนแรกอยู่ประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองครับ
เออเออ
ก็ตั้งใจจะไปดูเรื่องระบบเลือกตั้งที่มันดีอะไรเงี้ย
อ่าอ่ะเพราะฉะนั้นข้อต่อมาอันนี้คือประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพ
อ่า
อันต่อมาคือโปร่งใส
อืม
ครับ
ที่เราพูดไปบางส่วนแล้ว
ใช่แล้วก็ที่ผมอยากไฮไลท์เลยก็คือว่าประชาชนจะติดตามกระบวนการนิติบัญญัติได้ดีขึ้น
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนถามก็คือว่ากฎหมายนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
อืม
มันอยู่กฤษฎีกามันอยู่ครม.มันอยู่วาระที่เท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่เปลี่ยนระบบการรายงานผลให้เป็นระบบ tracking อะครับ
อืม
เหมือนการส่งของตามไรเดอร์อย่างเงี้ยครับอยู่ที่ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้
อืม อืม
คนมีส่วนได้ส่วนเสียก็จะรู้ทันทีว่ากฎหมายนี้จะออกมาเมื่อไหร่ เขาต้องปรับตัวธุรกิจชีวิตเขาอย่างไร
ก็หมายถึงสถานะของกฎหมาย
สถานะของกฎหมาย
ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
บรรจุแล้ว
อืม
ลำดับที่เท่าไหร่
อ่าหรือมันตกไปแล้วไม่ต้องรอเสนอใหม่อย่างเงี้ยฮะ
เออ
ตอนนี้มันมันมีแต่ว่าไม่โดนประมวล
หรือไปติดอยู่ที่รัฐบาลเอาเป็นกฎหมายการเงินกี่สัปดาห์กี่เดือนแล้ว
ใช่ครับ
จะได้ไล่กันถูกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
ถูกถูกต้องครับ
อ๋อนี่คือให้ประชาชนเข้ามาติดตามได้
โปร่งใสเรื่องงบโปร่งใสเรื่องการทำงานสสแล้วก็โปร่งใสเรื่องกระบวนการตรากฎหมาย
อืมอืมอืมให้ไปดูงานน้อยลงไหม
อะไรนะครับ
ดูงานต่างประเทศ
ดูงานให้คุ้มค่าขึ้นครับ
อืมก็ไปนะ
ไปครับไปเราจำเป็นต้องดูงานที่จำเป็นครับ
อืม อืมเอาแต่คุณบอกเมื่อสักครู่ว่าดูไปแล้วก็ไปเห็นมาปรับปรุงอะไรดีขึ้นเลย
ก็ถ้าประธานกรรมาธิการทุกชุดนะครับได้รับนโยบายในการดูงานที่ชัดเจนนะครับก็สามารถไปออกแบบกระบวนการดูงานที่ดีได้และผมก็เป็นคนที่เห็นชอบให้ไปดูงานที่นั่นที่นี่ได้นะครับอาจจะมีข้อท้วงติงเล็กๆน้อยๆ
อืม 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 อืมอืม คือเวลาจะไปเนี่ยแต่ละคณะต้องผ่านประธานนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คุณกล้าที่จะบอกให้ไม่ให้ไปหรอก
คงไม่ขนาดนั้น
อืม
นะครับแต่คิดว่าถ้าแนวทางมันชัดเจนแต่ต้น
อืม
นะและได้ความร่วมมือจากและเห็นเจตนาดีของเราเนาะเพราะว่าถ้าเราอยากให้ภาษีของประชาชนเนี่ย
อืม อืม
ในวันที่ทุกคนอภิปรายกันว่าประชาชนข้าวยากหมากแพงเดือดร้อนแต่เราดูงานไม่คุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่า
อืม
สมาชิก สภาทุกท่านก็น่าจะพร้อมรับนโยบายแบบนี้นะครับ
เอ๊ะอาหารยุคนี้เป็นยังไงผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปที่เกียรติกาย
ครับ
สมัยก่อนเขาจะมีจัดเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นกองทัพเรือมาคุณปฏิพัฒน์ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสส
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ยุคนี้เป็นยังไงมันมันเยอะไหมหรือยังไง
ก็เป็นอาหารรับรองนะฮะ
สิ้นเปลืองไหม
ก็แล้วแต่ท่านอีกครับ
ฮะ
อย่างผมเป็นคนกินน้อยครับผมก็ไม่ค่อยได้ไปเดินดูอะไรเท่าไหร่ก็รีบๆกินรีบไปทำงานครับ
เออ ก็อันนี้มีแนวทางไม่จะได้ประหยัดงบประหยัดงบ
ก็เอางี้ฮะคือ
เปลี่ยนเป็นไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
สมาชิก
ไม่ไม่อย่าหยอก
แต่ก็มี ไข่ต้มก็มีผมทานประจำครับ
มีไหม อ๋อมีสภามีไข่ต้ม
ก็อยู่ในบาร์สลัดบาร์ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
เอางี้ฮะสมาชิกห้าร้อยท่านเนี่ยเราอยากดูแลทุกท่านให้ทำงานได้ดีที่สุด
อืม อืม
เพราะนั้นต้องดูแลเรื่องการแพ้อาหารต้องดูแลเรื่องมุสลิมต้องดูแลเรื่องของเอ่อ
อ่า
อะไรนะครับ คีโต
เออ
นะครับต้องดูแลเรื่องของ
คือถ้าจะกินก็ต้องมี
ก็ไม่อยากให้เขาต้องไปลำบากกินที่อื่นไงครับ
เดี๋ยวจะมีเหตุว่าไม่มาประชุม
ก็ไม่ขนาดนั้นเอาว่าเพื่อทุกคนจะทำงานได้เต็มที่เราดูแลเรื่องอาหารให้ดีก็แล้วกัน
อืม เออ อืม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 
นะครับแต่ถามว่ามันจะฟุ่มเฟือยมากน้อยเนี่ยก็มาดูความเหมาะสมในแต่ละบัตเจตแต่ละปี
อ่าอ่าอ่าเคยเห็นว่าแต่ว่าก็มีคนห่อกลับนะ
อืมครับ
รู้ใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ตอนนั้นช่วงโควิดครับ
ตอนนี้ก็ยังมีมั้งผ่านโควิดอ่ะ
ไม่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 เห็นละ
ไม่ห่อกลับนี่มัน ใช่ไหม
ห่อมีสองแบบ ก็คือห่อไปทานที่ห้องส่วนตัวเพราะอยากจะทำนู่นทำนี่ไปด้วย
เออทำไปกินไป
อ่ะทำไปกินไป
เออเอออย่างนี้ไม่ว่ากันนะ
หรือว่ารีบต้องวิ่งไปประชุมที่นี่ที่นี่ก็เลยหิ้วไปกล่องหนึ่ง
เออ เออเออเออ
แต่แบกกันยี่สิบกล่องนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วครับ
มีใช่ไหม
เคยเห็นครับ
เหรอ
ครับ
แล้วคุณรู้สึกไง
ก็ เขินๆครับครับ
ห่อกลับเพราะจริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้ติดตามเนี่ยก็ก็มีให้ทานนะ มีไหม
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีเหรอ
ครับ
อ๋อ
ผู้ติดตามผมไม่ได้ทานนะฮะ
ไม่หมายถึงสสโดยทั่วไปสวโดยทั่วไปอ่ะ
ไม่แน่ใจเพราะว่า คือระบบของห้องอาหารเนี่ยครับมันสตริกเกินไปก็เหนื่อยเนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าจะสแกนนิ้วนะครับกว่าจะเข้าไปกินข้าวกันได้อ่าใช่
คือเราก็ไม่อยากจะไปจับผิดเยอะหรอกเพียงแต่มันเคยเป็นประเด็น
ก็ขอความร่วมมือแล้วกันครับให้ให้มันเหมาะสมเนาะไม่ใช่ว่าสมาชิกไม่มีทานแต่ว่าคนภายนอกได้ทานอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ถูกต้องตามบัตเจตที่เราเซ็ตครับ
อืมอืม อ่าเออ น้องพี่ถามละเอียดไปไหม ฮะ
ค่ะแต่ว่ามันก็คือเป็นงานโดยรวมที่ท่านประธาน
เอานี่คืองานบริหารไง
เอาเอาว่าผมผมสังเกตการในสภามาสี่ปีครับผมไม่ได้นั่งไปเรื่อยๆนะครับผมนั่ง
จะต้องดูแล
เออ
ทำกันบ้านไปเรื่อยๆก็คือสสเราเข้าไปวันแรกเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าแม่บ้านในสภาไม่มีห้องพักต้องไปนั่งพักในตู้เก็บของ
ฮะ อ่าอันนี้เป็นภาพที่หดหู่หน่อย
เรื่อง เรื่องนี้เรายอมไม่ได้
อืม
สภาใหญ่ขนาดนี้ไม่มีแม้แต่ที่นั่งดีๆ
คือที่เหลือตั้งเยอะ
ให้พนักงานอยู่ ครับ
ทำไมไม่มีห้องพักแม่บ้าน
ถูกต้องเพราะนั้นเราก็คือเรามีความเอ๊ะครับพรรคเราเป็นพวกพรรคเอ๊ะครับก็คือพอมองแล้วไม่ถูก
อืม อืม
นะไม่ดีกว่านี้ได้ไหม
อืม
บัตเจตมีไหมข้อบังคับเป็นยังไงเอาแก้ได้นี่แก้ปุ๊บ
อืม อืม
เราก็จะประสานกับอีกกรรมการหนึ่งก็เรียกว่าคณะกรรมาธิการกิจการสภา
อืม อ่ะมีการไปเกิดจิตอืมอืม
ใช่ หรือว่าเอามีโควิดใช่ไหมครับรีบปรับปรุงข้อบังคับกันว่าประชุมออนไลน์ได้เมื่อก่อนไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
อ่าข้อบังคับหกสองไม่มีโควิดพอหกสาม หกสี่มีโควิดปุ๊บแก้ให้ออนไลน์ได้
อืมอืม
นะครับอันนี้เป็นต้นในการปรับปรุงเรื่องต่างอยู่เสมอครับ
อืมอืม